สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถือรุ่น Honor Play 9A นะครับ มีอะไรบ้างติดตามครับ สเปคที่ให้มานะครับ ในส่วนของหน้าจอมาพร้อมกับ LCD ขนาด 6.3 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD ส่วนขนาดหน้าจอจะให้มา 20:9 นะครับ ตัวนี้ด้านบนจะมีติ่งเล็กๆ บริเวณตรงกลางจอนะครับ เพื่อใส่กล้องตรงกลางส่วนสเปคที่เขาให้มานะครับ จะเป็นชิป Helio P35 มาพร้อมกับแรม4 จิก ส่วนความจุจะมี 2 ขนาด มี 64 จิก และ 128 จิก ตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด 512 จิกนะครับ กล้องหลังจะให้มาทั้งหมด 2 ตัว มีกล้องหลัก 13 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องวัดระยะอีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะให้ค่ากล้องมาอยู่ที่ f 1.8 มีไฟแฟลชในตัว ส่วนกล้องหน้าจะให้มา 8 ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสง f 2.0 และความละเอียดในการถ่ายวิดีโอจะเป็น HD 30 เฟรมต่อวินะครับ ในการถ่ายวิดีโอ มาพร้อมกับแบตในตัวเครื่อง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวอีก 10 วัตต์ ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะ แล้วก็มีช่องรูหูฟัง 3.5 แถมมาให้ แล้วก็เป็นระบบ Android 10 ด้วย และตัวนี้ยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องด้วยนะครับ ส่วนสีที่เขาให้มาจะมี 3 สี มีสีดำ สีน้ำเงิน และสีเขียว มาพร้อมกับราคาที่จับต้องได้นะครับ ความจุประมาณ 64 จิก ราคาจะประมาณ 4,100 และความจุ 128 จิก ราคาจะประมาณ 5,500 บาทนะครับ และนี่คือสเปคทั้งหมดที่เราพูดถึงนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเรา รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับ